พระเยซูเจ้าเสด็จมาในโลกนี้ เพื่อทรงสอนมนุษย์ให้รับรู้ว่า มนุษย์ถูกสร้างมาตามพระฉายาของพระเจ้า และพระฉายาของพระเจ้าในมนุษย์นั้นก็คือความรัก เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ถ้ามองจากแง่นี้แล้วจะเห็นว่าชีวิตของมนุษย์ในแต่ละวันนั้น มีความเป็นฉายาของพระเจ้า เวลาที่มีความรักขับเคลื่อน ความรักนั้นเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ไม่มีการเรียนรู้ แต่เป็นความรักที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เป็นการบ่งบอกให้เห็นว่า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาตามพระฉายาของพระองค์ พระฉายาของพระองค์ก็คือความรัก ความรักจึงเป็นธรรมชาติของมนุษย์ พระองค์ทรงต้องการจะชี้บอกให้เห็นว่าถ้ามีความรักเป็นธรรมชาติของมนุษย์ กฎเกณฑ์ต่างๆนั้นจะต้องเอื้อกฎของความรัก ทุกอย่างที่เป็นกฎเกณฑ์ต้องนำไปถึงความรัก และบรรลุถึงความรักอย่างเต็มเปี่ยม ฉะนั้นกฎอันใดที่คิดกันขึ้นมาตั้งกันขึ้นมา โดยที่ขัดแย้งกับความรักนั้น ก็ถือว่าเป็นกฎที่ไม่ใช่ เพราะว่าเป็นกฎที่ขัดแย้งกับความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ พระองค์จึงทรงยืนยันแม้กระทั่งกฎที่มีการใช้ในสมัยของพระองค์ ทรงยืนยันว่ากฎทุกอย่างนั้น ถ้าเป็นกฎที่แท้จริง จะสรุปลงอยู่ที่ความรัก พระวรสารของนักบุญมาระโกวันนี้บทที่สองข้อยี่สิบสามถึงข้อยี่สิบแปด พูดถึงการที่พระองค์ทรงต้องการตอกย้ำความจริงอันนี้ว่าแม้กระทั่งกฎวันซาบาโต พระเจ้าทรงตั้งกฎนี้ขึ้นมาเพื่อความรัก ความรักต่อตนเอง หยุดพักผ่อนทำงาน เพื่อจะได้มีเวลาสำหรับตนเอง หยุดพักผ่อนสำหรับพักผ่อน แล้วนั้นก็มองดูถึงคนที่อยู่รอบข้างด้วย สามารถที่จะเอื้อให้คนรอบข้างนั้นได้มีโอกาสพักผ่อนเช่นเดียวกัน มันก็จะเป็นการทำให้วันซาบาโตนั้นหลงตัว แต่คนในสมัยนั้นพยายามที่จะทำให้วันซาบาโตเป็นวันที่ทำให้คนไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น และนี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาและพระเยซูเจ้าทรงพยายามตอกย้ำแก้ไขให้ได้ นบุญมาระโกบอกว่าวันซาบาโตวันหนึ่ง พระเยซูเจ้าเสด็จผ่านนาข้าวสาลี บรรดาศิษย์ที่เดินทางอยู่ด้วยเด็ดรวงข้าว ชาวฟาริสีทูลถามพระองค์ว่าทำไมศิษย์ของท่านทำสิ่งต้องห้ามในวันซาบาโต พระเยซูเจ้าทรงยกตัวอย่างให้เห็นว่าแม้กระทั่งกษัตริย์ดาวิดเองก็ยังทำผิดกฎเกณฑ์ที่มีการกำหนดเอาไว้ในเรื่องของการที่กินขนมปังที่มีการถวายในพระวิหาร เป็นการบอกว่าชีวิตของคนนั้นมีคุณค่ามากกว่ากฎเกณฑ์ และถ้าหากว่าเป็นความหิวโหยนั้น ความหิวโหยนั้นก็จะทำให้มองข้ามสิ่งที่คนเขาบอกว่ามันเป็นกฎเกณฑ์ที่แตะต้องไม่ได้ หลังจากที่อธิบายแล้วพระเยซูเจ้าทรงเสริมว่า วันซาบาโตมีไว้เพื่อมนุษย์ มิใช่มนุษย์มีไว้เพื่อวันซาบาโต ดังนั้นบุตรแห่งมนุษย์จึงเป็นนายเหนือแม้กระทั่งวันซาบาโตด้วย เป็นการยืนยันว่ากฎทุกอย่างนั้นต้องรับใช้ความเป็นมนุษย์ของแต่ละคน เติมเต็มชีวิตของมนุษย์แต่ละคน กฎข้อใดที่ทำให้ความเป็นมนุษย์มีน้อยลงไปนั้น ถือว่าไม่ใช่เป็นกฎที่แท้จริง นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการจะบอกว่า หากว่าต้องการจะถือกฎวันซาบาโตอย่างแท้จริง วันซาบาโตนั้นเป็นวันแห่งความรัก ทุกวันนี้การปฏิบัติความรักของเราจึงต้องปฏิบัติตามการชี้บอกของภาพลักษณ์ของพระเจ้าในตัวเรา มากกว่ากฎเกณฑ์ที่เกิดขึ้นกันมารอบข้าง เพราะหลายๆครั้งกฎเกณฑ์ที่ตั้งกันขึ้นมานั้น กลายเป็นตัวขวางความรัก และนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า มีการอ้างกฎข้อนั้นข้อนี้เพื่อไม่ต้องปฏิบัติความรัก มีการอ้างเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อยืนยันว่าไม่มีการช่วยเหลือคนอื่น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันมีการกำหนดไว้อย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งหมดเหล่านี้ถ้าจะพูดกันแล้ว มันไม่ใช่เป็นการปฏิบัติกฎเกณฑ์ที่ตั้งกันขึ้นมาหรอก แต่เป็นการใช้กฎเกณฑ์เหล่านั้นเพื่อแก้ตัว ไม่ต้องรัก ไม่ต้องเปลืองตัว และนี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงรับไม่ได้ วันนี้พระวาจาของพระเจ้าจึงเชื้อเชิญเราให้ใช้ความรักเป็นที่ตั้ง และทำทุกอย่างที่ความรักชี้บอก แม้ว่ากฎเกณฑ์ระเบียบต่างๆที่มีการกำหนดไว้ อาจจะมีการกำหนดอย่างโน้นอย่างนี้ แต่จะต้องมีความรักเป็นใหญ่ที่สุด และปฏิบัติความรักเป็นใหญ่ที่สุด เมื่อนั้นแหละเราจึงจะสามารถยืนยันว่าเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าได้อย่างแท้จริง